กลับมาเกาะติดข่าวการเมืองครับ ล้างเมืองบาปเมียวดี เด็ดหัวชิดตู่ เตะหมูเข้าปากอินทรีขอบคุณข่าวจากเว็บไซต์บางกอกบิสนิวส์ ดอท คอม ครับ ศึกล้างเมืองบาปเมียวดี มินออนไลน์ รอจังหวะรุกชิดตู่ หนาวจีน ประสานไทยใช้ยาแรง แก๊ง บี จี เอฟ ดี เค บี เอ ดิ้นหนีบ่วงจีนเทา การปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ฝั่งรัฐกะเหรี่ยงไม่ง่ายเหมือนฝั่งรัฐฉาน ปักกิ่งคิดได้แต่ทำยาก ตัวแปรชายแดนไทยเมียนมาคืออิทธิพลสหรัฐ รัฐบาลแพทองธารเปิดปฏิบัติการตัดไฟตัดน้ำมันตัดเน็ตไปแล้วหลายวัน คนไทยก็เฝ้าถามว่ากี่โมงกี่ยามจึงจะมีการจัดการกวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เมืองใหม่ชเวโกโก เคเคพาร์ค ในพื้นที่จังหวัดเมียวดีรัฐกะเหรี่ยงหลายคนคงอยากเห็นภาพพันเอกซอชิตตู่ ผบ.กองกำลังกะเหรี่ยง บี จี เอฟ ตกอยู่ในชะตากรรมเดียวกันกับไปโสเฉิง มาเฟียโกก้าง ที่ถูกจับส่งตัวไปดำเนินคดีในเมืองจีน จะว่าไปแล้วการที่พี่ใหญ่จีนจะใช้เล้าไก่โมเดล มาจัดการพันเอกซอชิตตู่ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆ หนึ่ง เพราะเมียวดีไม่ได้มีแค่กะเหรี่ยง บี จี เอฟ สอง หากแต่ยังมีกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู เค เอ็น แอล เอ และ สาม เค เอ็น ยู เค เอ็น แอล เอ ใกล้ชิดกับรัฐบาลฝ่ายต่อต้าน เอ็น ยู จี และสหรัฐ แหล่งข่าวความมั่นคงชายแดนวิจารณ์ว่าสิ่งที่รังสิมันต์โรม สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชน เสนอให้รัฐบาลแพทองธารออกหมายจับพันเอกซอชิตตู่ในฐานะหัวหน้าแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็คิดได้แต่ทำได้ยากปัจจุบันพันเอกซอชิตตู่เป็นนายทหารใหญ่ผู้นำกองกำลังกะเหรี่ยง บี จี เอฟ สังกัดกองทัพเมียนมาและใกล้ชิดกับพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ประธานสภาบริหารแห่งรัฐหรือ เอส เอ ซี แม้ความสัมพันธ์ของมินอองไลน์กับชิตตู่จะลุ่มๆดอนๆในช่วง สองถึงสาม ปีหลังมานี้ แต่ศูนย์อำนาจเจเนปิดอก็ไม่กล้าแตกหักกับ บี จี เอฟ ในเวลานี้ ระบอบมินอองไลน์สุดย้อนไปในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด กองกำลังกะเหรี่ยงพุทธ ดี เค บี เอ โดยการนำของพันเอกซอชิตตู่ พันโทซอโม่ตง และพันตรีเต็งวิน นำกำลังพลแปรสภาพเป็นกองกำลังพิทักษ์ชายแดน หรือ บี จี เอฟ สกัดกองทัพเมียนมา นับจากนั้นมากะเหรี่ยง บี จี เอฟ และทหารเมียนมาได้เข้ามาประจำการตามแนวพรมแดนไทยเมียนมาเต็มพื้นที่จังหวัดเมียวดีรัฐกะเหรี่ยงสถานการณ์วันนี้จังหวัดเมียวดีรัฐกะเหรี่ยงในทางการปกครองนั้นมีมุขมนตรีรัฐกะเหรี่ยงเป็นผู้บริหารท้องถิ่นแต่ในความเป็นจริงพันเอกซอชิตตู่เป็นเสมือนมุขมนตรีคุมทั้งฝ่ายบริหารและฝ่ายทหาร ดังที่ทราบกันหลังจากทหาร เค เอ็น แอล เอ และ พี ดี เอฟ ยกกำลังถล่มเมียนมาที่ค่ายผาซองจนแตกพ่ายเมื่อกลางปีที่แล้ว ก็ไร้เงาทหารมินอองไลน์ในเมืองเมียวดี ทหารเมียนมายังปักหลักอยู่ที่กองบัญชาการกองทัพภาคตะวันออกเฉียงใต้เมืองเมาะละแมงรัฐกะเหรี่ยง แม้ทหารเมียนมาจะเปิดปฏิบัติการอ่องเซยะเคลื่อนกำลังพลจากเมืองกอกาเร็กข้ามเทือกเขาดอนะ โดยมีเป้าหมายจะยึดคืนเมืองเมียวดี แต่ฝ่าด่านสกัดของกองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ ไม่ได้ หลังรัฐประหาร สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความอ่อนแอของระบบมินออนไลน์ทำให้กะเหรี่ยงเทาก่ออาชญากรรมไซเบอร์และค้ามนุษย์ ด้านตรงข้ามอำเภอแม่สอด อำเภอพบพระจังหวัดตาก และอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรี ด้านสามสหายแก๊งกะเหรี่ยงเทา ยุคสงครามเย็นพรมแดนไทยเมียนมาด้านรัฐกะเหรี่ยงนั้นเป็นเขตอิทธิพลของสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือ เค เอ็น ยู โดยนายพลโบเมียซึ่งที่มั่นของ เค เอ็น ยู ตั้งแต่มาเนอปลอ เมียวดี วาเล่ พญาตองซู ไปจนถึงตะนาวศรีเป็นดั่งรัฐกันชนของไทยและเมียนมา เมื่อเกิดความแตกแยกภายในสหภาพกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู มีการแยกตัวเป็นกองกำลังกะเหรี่ยงพุทธเพื่อประชาธิปไตย ดี เค บี เอ แปรพักไปสนับสนุนเผด็จการทหารเมียนมา คำว่ารัฐกันชนก็หายไป ต่อมากะเหรี่ยง ดี เค บี เอ โดยพันเอกซอชิตู พันโทซอโม่ตง และพันตรีเต็งวิน ถอดเครื่องแบบ ดี เค บี เอ สวมชุดใหม่กองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือ บี จี เอฟ สังกัดกองทัพเมียนมา แปด ปีที่แล้วกองกำลังกะเหรี่ยง บี จี เอฟ มีกำลังพลประมาณ เจ็ดพัน นาย จัดวางโครงสร้างการบังคับบัญชาเป็น สิบสาม กองพัน แบ่งพื้นที่ดูแลเป็น สี่ กรม และปัจจุบันประเมินว่า บี จี เอฟ มีกำลังพล หนึ่งหมื่น นาย ผู้นำกองกำลัง บี จี เอฟ ที่ทรงอิทธิพลมีอยู่ สาม คนคือชิตู โม่โตง และเต็งวิน ทั้งสามสหายต่างเป็นหุ้นส่วนใหญ่ในเมืองบาปจีนเทาพันเอกซอชิตู่คุมกรมสามหรือผบบก.ควบคุมพื้นที่สามเมืองเมียวดีฝั่งเหนือและดูแลเมืองใหม่ชเวโกโกซึ่งอยู่ตรงข้ามอำเภอแม่ระมาดและอำเภอแม่สอดจังหวัดตากพันโทซอโม่โต้งคุมกรมสี่หรือผบบก.ควบคุมพื้นที่สี่เมืองเมียวดีฝั่งใต้และดูแลเมืองตงเหมยเมืองใหญ่เมียวดีและจีนเซียนพาร์คตั้งอยู่ตรงข้ามตำบลแม่โกนเกณฑ์อำเภอแม่สอดจังหวัดตากพันตรีเต็งวินคุมกรมสองหรือผบบก.ควบคุมพื้นที่สองเมืองเมียวดีฝั่งใต้และดูแลเมืองใหม่เคเคพาร์คอยู่ตรงข้ามกับตำบลแม่กุอำเภอแม่สอดจังหวัดตากก่อนจะกวาดล้างกะเหรี่ยงเทาและจีนเทาก็ต้องเข้าใจสภาพแนวชายแดนเมียนมาและไทยรัฐกะเหรี่ยงจากเมืองเมียวดีจังหวัดเมียวดีไปจนถึงเมืองพญาตองซูจังหวัดจะอินเซ็กจีรัฐกะเหรี่ยงไม่ต่างจากเขตปลอดทหารเมียนมากะเหรี่ยง บี จี เอฟ มีอิทธิพลลดเหนือแนวชายแดนด้านจังหวัดเมียวดีทางฝั่งเหนือและฝั่งใต้ส่วนกะเหรี่ยง ดี เค บี เอ ก็คุมพื้นที่เมืองซูกลีเมืองเมียวดีฝั่งใต้ไปจนถึงเมืองพญาตองซูเจ้าพ่อกะเหรี่ยง ดี เค บี เอ สองถึงสาม เดือนมานี้กองกำลังกะเหรี่ยงพุทธเพื่อประชาธิปไตยหรือ ดี เค บี เอ ได้รับความสนใจจากสื่อไทยเมื่อมีการค้นพบเมืองสแกมเมอร์แห่งใหม่ที่เรียกว่าช่องแคบไท่ฉาง ตรงข้ามตำบลช่องแคบอำเภอพบพระจังหวัดตาก โกไซ พลจอไซจอลา ผู้บัญชาการกองพลน้อยที่หนึ่ง ดี เค บี เอ เป็นผู้ควบคุมเขตพิเศษไท่ฉาง เขาไม่ใช่คนกะเหรี่ยงแต่เป็นชาวไทยใหญ่ ดำเนินธุรกิจค้ายาเสพติดมานานนับสิบปีหลังสิ้นผู้นำ ดี เค บี เอ อย่างพันเอกนะคะมวยและพันเอกมูเซ กองกำลัง ดี เค บี เอ ก็ถูกโกไซนำพาไปสู่ธุรกิจสีเทา สร้างอาณาจักรเมืองสแกมเมอร์ รองรับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ที่แตกทัพมาจากสีหนุวิลกัมพูชา และเล้ากาย รัฐฉานเหนือ ในรัฐกะเหรี่ยงสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือ เค เอ็น ยู ที่มีซอกวยทูวิน เป็นประธานคนที่สิบ จะเป็นองค์กรนำในการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย แต่การเกิดขึ้นของกะเหรี่ยงเทา ก็ทำให้ เค เอ็น ยู กระอักกระอ่วนใจพอสมควร ทุกวันนี้กองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือ เค เอ็น แอล เอ ของสหภาพ เค เอ็น ยู ยังทำการสู้รบกับทหารเมียนมา แต่ก็ยังห่างไกลกับคำว่าปลดปล่อยรัฐกะเหรี่ยง เพราะไร้ความเป็นเอกภาพในกลุ่มผู้นำกะเหรี่ยง สาเหตุหนึ่งที่พี่ใหญ่จีนไม่เลือกเล้าไก่โมเดลปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เมืองเมียวดี ก็เพราะไม่ไว้เนื้อเชื่อใจสหภาพกะเหรี่ยงหรือ เค เอ็น ยู ที่ผ่านมาผู้นำกะเหรี่ยงสายแข็งกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือ เค เอ็น แอล เอ เลือกข้างรัฐบาลต่อต้าน เอ็น ยู จี และเปิดรับการช่วยเหลือจากสหรัฐ ที่สำคัญพี่ใหญ่จีนยังเล่นเกมสองหน้า ด้านหนึ่งจับมือกับพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ และอีกด้านหนึ่งก็ยังหนุนกลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์ในรัฐฉานตอนเหนือ ปฏิบัติการเด็ดหัวชิตตู่เจ้าพ่อเมียวดีเหมือนไปโซเฉิง เจ้าพ่อเล้ากาย จีนคงคิดหนักเพราะไม่อยากเตะหมูเข้าปากอินทรีทั้งหมดคือความคืบหน้าล่าสุดของข่าวการเมือง ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ บางกอกบิส News ดอท คอม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารการเมืองครับ